ครับ วันนี้ผมมีสมาชิกใหม่มาแนะนำนะครับมึงเข้ามานี่ดิไอ้ควายมึงชื่ออะไรมึงชื่ออะไร
แจ เจเล่ครับ
ชื่ออะไร
เจเล่ไรครับ
ฉายามึงอะ
ไม่รู้
ครับเจเล่เจเล่ไอ้ควายเจเล่อะไร
มึงบอกดีบอกบอกชื่อเขาตากล้องนี้บอกตากล้องนี้มึงสวัสดีตากล้องยังต้องเกียนครับเออบอกเลยกัน
ฉายามึงอะ ยาแม่งเด็กต้องเกียร์นะครับ นะครับ
ปะ
เนื่องจากฝนตกนะครับฝนฝนอยู่แล้วเราจะลงมากันที่สวน ครับ ไอ้เหี้ยโอ๊ตมึงมาเลย
เฮ้ยดูดีดาวแล้วกูเก่งเว้ย
ไอ้เหี้ยโอ๊ตมึง
มึงดูกูมึงดูกู ดูมึงดูเอ๊ะ
<laughs>
ดูเพื่อน
ควายมึงเอารถไป ไป
เดี๋ยวครับ นะครับดูนะครับ ต้องมีแฟนจะขึ้นไปเอาไอ้เหี้ย
ไอ้โอ๊ตตี้ขึ้นหน้าเลย
โอเคโอเค
แม่เขา หัวเท่า
ก็ยังไม่เคยทำ